สวัสดีค่ะทรายค่ะ
อิงดาวค่ะ
วันนี้นะคะทรายกับอิงดาวอยู่เยอรมันอย่างไรไม่ให้บ้งจะมาชวนกันคุยเรื่อง
อ่าหนีห่าวหนีห่าวหนีห่าวใส่อยู่ได้กูรำคาญ
ใช่ไม่ใช่คนจีนมาทักทำไมว่าหนีห่าวไม่ว่าตอนนั้นอิงดาวรู้สึกรำคาญไหมหรือว่าเคยโดนทักไหมเออถามก่อนดีกว่า
โอ้โหโคตรรำคาญเลยโดนตอนมาใหม่ๆนี่โดนทักแทบทุกวันวันละสิบสิบครั้งเลยนะแบบเวลาเดินผ่านแบบเดินผ่านไปเดินผ่านมาใช่ป่ะแบบลองคิดดูสมัยเมื่อสิบกว่าปีก่อนอะคนเอเชียอาจจะยังไม่ได้เยอะมากเท่าตอนนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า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 
พอฝรั่งเห็นคนเอเชียก็แบบรู้สึกแบบเฮ้ยกูต้องทักอะแล้วแต่กูไม่รู้ว่าภาษาไทยหรือภาษาอะไรเฮ้ยอีนี่หน้าเหมือนคนจีนหรือยังไงทักกูอยู่ได้หนีห่าวหนีห่าวก็รำคาญ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ใช่ทรายก็รำคาญเหมือนกันนะแบบแต่ไม่เคยโดนทักที่โรงเรียนหรืออะไรอย่างงี้นะแบบเวลาเราไปเที่ยวต่างเมืองอย่างเงี้ยเราเจอแบบหนีเห่าหนีเห่าคิดแรกๆก็จะแบบกูไม่ใช่คนจีนพ่อมึงแต่พูดพูดภาษาไทยนะพูดภาษาไทยบอกไว้ก่อนพูดภาษาไทยเขาก็จะไม่เข้าใจถูกต้องไหม
เออ
เออหลังๆเริ่มแบบเออสงสารอ่ะเออเขาคงไม่รู้จักประเทศอื่นจริงๆรู้จักแต่คนจีนอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็แต่ก็จะปล่อยผ่านนะไม่ไม่แบบไม่ตอบไม่ไม่ตอบความยาวสาวความยืดไปกับเขาแล้วอิงดาวมีวิธีแก้ปัญหานี้ยังไงอะ
ค่ะก็คือเอาจริงๆเนี่ยจะต้องบอกพี่ทรายเลยว่าที่ assume ว่าเขาอาจจะไม่รู้อะน่าจะเป็นความจริงเพราะว่า
อ่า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 
เราเว้ยพอเราเคยเจออะเราก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เรามาจากเมืองไทยเขาบอกเมืองไทยเด็กเด็กถามเมืองไทยไทยแลนด์เป็นประเทศเหรอ
อืม อ้าว
<laughs> เราก็เลยบอกฮะคือตกลงมึงคิดว่าเอเชียมีแค่จีนอยู่จริงๆใช่ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาด้วยความที่เขาไม่รู้เขาก็เลยรู้สึกว่าเออเขาอยากจะทักทายเราเขาอยากจะแค่ communicate กับเราก็เหมือนกับเวลาที่เราอะอยู่เมืองไทยแล้วเห็นฝรั่งนึกออกไหม ฝรั่งเราอยู่แบบบ้านนอกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วแบบเห็นฝรั่งเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็จะเฮ้ย hello hello อะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเฮ้ยกูอยู่นี่อยากจะ communicate กับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันค่ะฝรั่งก็เหมือนกันเขาก็แบบอาจจะอยาก communicate กับเราเขาก็เลยพยายามแบบเออ แบบอยากอยากจะแบบเข้ามาสวัสดีแต่แทนที่จะแบบฮัลโหลด้วยความที่เราอ่ะหน้าเอเชียเขาแบบเออทักไปว่าหนีห่าวดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะเขาไม่รู้ว่าคำว่าสวัสดีอ่ะพูดว่ายังไงในภาษาไทย
อืม
อืม
อิงดาวพูดได้ได้ได้น่าสนใจมากเลยเนาะว่าเรื่องเรื่องที่เขาไม่รู้จักจริงๆแล้วอยากจะ make friend กับเราเนี่ยก็เลยก็เลยทักไปก่อนหนีห่าวฉะนั้นให้น้องๆทุกคนอ่ะอย่าเพิ่ง
ใช่
enjoy ไปกับ การโดนทักแบบนี้นะลองลองคุยกับเขาดูก่อน
ใช่
เออว่าว่าเขาเน็ตเอ่อ nice กับเราไหมดีกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาแบบสุภาพกับเราอ่ะเราอาจจะได้เพื่อนมาอีกคนนึงก็ได้เนอะแต่ถ้าเราไม่สุภาพนะเดินหนีไปเลยไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืดเสียเวลาชีวิตค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบโดน dis dis discriminate ใช่ไหมโดยการที่แบบเออมีมีคนทักว่าแบบเฮ้ยหนีห่าวหนีห่าวเรารู้สึกรำคาญเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่อย่าอย่าแบบมา
อ่า
มาตอกย้ำกูอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงอ่ะอยากจะบอกว่าลองมองในแง่ดีว่าเขาอ่ะอยากจะแค่ communicate กับเราอยากจะ make friend กับเราเฉยๆค่ะ เพราะว่าอ่าคือถ้าเขาจะไม่ชอบเราจริงๆอ่ะเขาก็คงเอาขวดโค้กมาปาหัวใส่เราแล้วล่ะเออ
อืมอืมอืมฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตัดสินไปก่อนเนาะลองคุยดูก่อนแล้วถ้าไม่ชอบก็เดินหนีค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วเจอกัน อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย